เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน New Kittens. Mama Cat had six new kittens. Mama Cat แม่แมว Had มี Kittens ลูกแมว ใหม่ Six หกตัว Three kittens were black and two were white. Kittens ลูกแมว สามตัว Were เป็น black สีดำ และสองตัวเป็น white สีขาว One kitten was black with white feet and a white face. Kitten ลูกแมวหนึ่งตัว หมายถึงตัวสุดท้ายจากทั้งหมดหกตัว Was เป็น black สีดำ with ที่มี feet เท้า เป็นสีขาว และ face มีใบหน้า เป็นสีขาว Nancy asked, "Mom, can we keep all the kittens?" Nancy asked ถาม Mom แม่ เราสามารถ keep ในบริบทนี้แปลว่าเลี้ยง ลูกแมว ทั้งหมด ได้ไหมคะ Her mom said no. แม่ของเธอ said พูด no ไม่ได้ We can't afford to keep six kittens, she said. เธอ said พูด เรา Can't ไม่สามารถ afford แปลว่า หาเงินมา ที่จะ keep เลี้ยง ลูกแมว ทั้งหกตัวได้ เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์ ต้องใช้งบประมาณแล้วก็ต้องอาศัยความเอาใจใส่เป็นอย่างมาก When the kittens are three months old, we will give them away. When เมื่อ kittens ลูกแมว old อายุ three สาม months เดือน เรา will จะ give away แปลว่า แจก them พวกมันก็หมายถึงลูกแมวนั่นเอง ซึ่งความหมายก็คือ เมื่อลูกแมวอายุครบสามเดือน ทางเราก็จะเอาลูกแมวไปแจก หรือว่าเอาไปให้ผู้อื่นที่มีกำลังในการเลี้ยงดูนั่นเอง Nancy asked if she could keep one kitten. Nancy asked ถาม เธอ could สามารถเลี้ยง ลูกแมวหนึ่งตัว if ได้ไหม Her mom said, okay. แม่ของเธอ said พูด โอเค ได้ ถ้าหนึ่งตัวเลี้ยงได้ Nancy decided to keep the kitten with white feet. Nancy decided ตัดสินใจที่จะ keep เลี้ยง ลูกแมวที่มี feet เท้า สีขาว She called him Boots. เธอ called เรียก him เขาว่า Boots ก็คือตั้งชื่อให้ว่า Boots นั่นเอง When the other five kittens were three months old, Nancy's mom took pictures of them. When เมื่อ ลูกแมว Five ห้าตัว The other ที่เหลือ อายุ สาม months เดือน แม่ของ Nancy took pictures แปลว่า ถ่ายรูป them พวกมัน หมายถึงถ่ายรูป ลูกแมว Nancy took the pictures to school. Nancy took นำเอา pictures รูป หมายถึงรูปของลูกแมว ไปที่ school โรงเรียน She showed the pictures to her friends. เธอ showed เอาให้ดู pictures รูปภาพ ความหมายก็คือเอารูปภาพให้ดูนั่นเอง เอาให้ใครดู เอาให้ friends เพื่อนของเธอดูนั่นเอง All her friends wanted a kitten. เพื่อนของเธอ all ทุกคน wanted อยากได้ ลูกแมว They came to her house the next day. Next day วันต่อมา พวกเขา came to มาที่ บ้านของเธอ They took all the kittens except Boots. พวกเขา took รับเอา ลูกแมวทุกตัว หมายถึงรับเอาไปเลี้ยง except ยกเว้น Boots.
Boots ate my kitten, Nancy told her friends. Nancy told บอกกับเพื่อนๆของเธอ Boots เป็นลูกแมวของฉัน Then her mom said, "We have to take Mama Cat to the cat doctor." Then จากนั้น แม่ของเธอ said พูด เรา have to ต้อง take พา Mama Cat แม่แมว ไปหา cat doctor หมอแมว Nancy asked why. Nancy asked ถาม why ทำไม We have to fix her, her mom said. แม่ของเธอ said พูด เรา have to ต้อง fix แปลว่าทำหมัน her หล่อน หรือว่าเธอ ก็คือทำหมันแม่แมวนั่นเอง ซึ่งคำว่า fix ในบริบทนี้ แปลว่าทำหมัน สิ่งสำคัญในการแปล หรือว่าในการทำความเข้าใจบริบท เราจะต้องดูบริบทโดยรวมว่าเรื่องนั้นกำลังพูดถึงอะไร แล้วเราจะแปลให้เข้ากับบริบทได้อย่างถูกต้อง We don't want her to have more kittens. เรา don't ไม่ want อยากให้ her เธอก็คือแม่แมว มี kittens ลูก more อีก The doctor will fix her. Doctor หมอ will จะ fix ทำหมัน เธอ เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่า fix โดยทั่วไปจะแปลว่าซ่อมหรือซ่อมแซม แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าซ่อมเสมอไป เราจะต้องพิจารณาจากบริบทให้ดี ไม่ใช่เฉพาะคำว่า fix คำเดียวทุกคำ เวลาเราอ่านภาษาอังกฤษ ถ้าเราแปลแล้วไม่ตรงบริบท ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าคำศัพท์คำหนึ่งมีหลายความหมาย ดังนั้นให้เราลอง look it up ก็คือตรวจสอบกับพจนานุกรมดู แล้วเราจะได้ความหมายที่ถูกต้อง แล้วก็ฟังรื่นหูนั่นเอง จบเรื่อง New Kittens.